สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิป reels ไอ จี กันนะครับผมโดยเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะ หรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะจะปลอมขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วเมื่อเราสมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูนะครับต่างๆรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินนะครับหรืออื่นๆนะก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษาค่าเงินนะครับแล้วก็ตั้งค่าบัญชีนะครับผมแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนี้นะครับสำหรับยอดเงินนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม ในทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับช่องทางที่สองจะเป็นแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิปเพลย์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกันได้นะด้านขวามือที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับอยู่ด้านนี้ สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดออเดอร์ดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มาเลือกที่อ่า Instagram นะครับผมด้านบนมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมแล้วก็หาคำว่าเพิ่มยอดวิว reels นะครับผมมาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับมาด้านล่างช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโพสต์ reels นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ สองพัน ล้านเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า ไอ จี นะครับผมในวันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะครับผมมียอดวิวอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบแปดวิวนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์ reels นะครับผมมา copy link post นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน วิวเลยแล้วกันครับให้เพื่อนๆเห็นกันแบบชัดๆกันไปเลย แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับบาทนิดๆเองนะครับเพื่อนๆถูกมากเลยนะครับ หนึ่งพัน วิวเลยนะ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะฮะ และเมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่นี้ได้เลยนะครับผมออเดอร์ที่เรากดกันไปก็จะขึ้นมานะครับสถานะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะฮะด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ในหน้านี้นะครับผมก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับคลิกเข้ามาเพื่อนๆจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็ถ้าหากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม จี เอช นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับและเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดวิวอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบแปดวิวนะครับที่เราเพิ่มกันไปนะฮะ เดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ อ่ายังไม่ขึ้นมานะครับยังอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบเก้าวิวอยู่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดวิวขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับที่มียอดวิวอยู่เจ็ดร้อยกว่าวิวนะครับตอนนี้วิวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก วิวนะครับเพื่อนๆโอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผมเรากดกันไปแค่ หนึ่งพัน วิวเองนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพื่อนเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็ใจดีนะครับชอบแถมให้ทางลูกค้าอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับในวันนี้ก็ขอฝากเว็บไซต์ จี เอ็ม เอ็ม จี เอช ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะครับ สวัสดีครับ